คุณกัณวีร์สืบแสงก็ออกมาโพสต์
ค่ะ
Facebook ระบุว่าไม่ผิดคาดครับที่วันนี้การประชุมนั้นก็ไม่ต้องรอฟังผล แต่การที่กัมพูชาใช้สัญลักษณ์แห่งกลไกเวทีระหว่างประเทศ ประกาศให้โลกเห็นว่าความคืบหน้าในการที่ต่อสู้ข้อพิพาทต่างๆในสี่พื้นที่ต่อศาลโลกเนี่ยวันนี้ก็คือสิ่งที่เรียกว่าตอกย้ำเป็นอย่างยิ่งเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องเตรียมรับแผนรับมืออะไรหลังจากนี้หรือไม่หลังผลการประชุม JBC ในวันนี้มีความคืบหน้าเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณกัณวีร์สืบแสงสสบัญชีรายชื่อพรรคเป็นธรรมในฐานะที่ท่านเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญเรื่องของความมั่นคงและก็ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศกันนะครับสวัสดีครับท่านกัณวีร์ครับ
ค่ะ อา สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณจักรเพชรสวัสดีครับคุณจุฬาลักษณ์ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
คุณกัณวีร์มองถึงการประชุม JBC สองวันที่ผ่านมารวมถึงผลของการประชุมล่าสุดที่จบลงไปนี้อย่างไรบ้างครับ
คือเท่าที่เราทราบครับเราเราสามารถคาดการณ์ได้นะครับว่าจุดยืนของกัมพูชาเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจน
อืม
ก่อนที่จะมีการประชุม JBC ครั้งนี้เสียอีกว่าเขายังไงก็ตามครับในสี่จุดที่เขาต้องการจะนำเข้าสู่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือ
ค่ะ
ไอ ซี เจ เนี่ยเขาก็คงไม่พูดคุยในการการประชุม J JBC สิบสี่สิบห้า
อืม
นี้นะครับทั้งสี่จุดก็คือตามเมืองทมตามเมืองตามบ้านบ้านตามเมืองควายแล้วก็บ้านตาโต๊ดและรวมถึงพื้นที่ของช่องบกเนี่ยครับเขาก็วันนี้ก็ชัดเจนครับวันที่สิบห้ามิถุนายนก็เป็นการที่เขาเสนอเป็นเป็นแสดงเป็นสัญญาของเขาในการ
ครับ
อืม
ที่เสนอเข้าไปสู่ศาลโลกเรียบร้อยนะครับเมื่อเช้านี้เองนะ
ค่ะ
ครับ
ครับโดยรองนายกรัฐมนตรีเนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของเขาเนี่ยก็ได้มีการแถลงข่าวมาว่ามีหนังสือไปถึง ไอ ซี เจ เรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม
ว่าในสี่ข้อนี้ในสี่พื้นที่ตรงนี้เขาจะนำเข้าศาลโลกนะครับแล้วซึ่งการประชุมของพวกเราเนี่ยครั้งนี้ใน JBC เนี่ยเราก็ไม่ทราบว่าเขาได้มีการพูดคุยอะไรกันอย่างไรในในในรายละเอียดแต่
อืม
อืม
ก็เห็นว่าการพูดคุยเนี่ยค่อนข้างที่จะค่อนข้างที่จะไม่ลงลึกในรายละเอียดนะฮะมีการประชุมวงเล็กแล้วก็
ค่ะ
อืม
ทั้งเมื่อวานนี้และวันนี้นะครับมีการวงเล็กทั้งสองสองวันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เห็นเลยว่ายังไงก็ตามมันก็เป็นแค่การแสดงการแสดงให้เห็นชัดเจนท่านเองว่าเราเราว่าเราเป็นการการมาพบปะกันครั้งหนึ่งเป็นการลดแรงเสียดทานที่มีการเผชิญหน้ากันระหว่างหน่วยทหารทั้งสองฝ่ายนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็เป็นการที่ทำให้สถานการณ์มันค่อนข้างที่จะอ่ามันมันมันคงที่แหละมันคงไม่แบบไม่ไม่มีความอ่าการพัฒนาที่ดีขึ้นนะครับที่ที่เห็นอยู่นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะแต่ว่าการที่เขายืนยันแล้วก็ส่งสัญญาณชัดเจนแบบนี้ค่ะ
อืม
ว่าเขาจะยื่น อ่า สามพื้นที่แล้ว เอ่อ สาม สามประสานแล้วก็หนึ่งพื้นที่เนี่ยไปที่ศาลโลกแบบนี้ค่ะ
ประสาท อืม
อย่าง อย่างไทยเองเนี่ย ไทยจะต้องมีท่าทียังไงในเชิงยุทธศาสตร์ไหมคะ ในมิติไหนอย่างไรบ้างคะ คุณกัณวีคะ
ครับจริงๆแล้วการขึ้นไปศาลโลกครั้งนี้มันมันเราทราบดีครับว่าเราไม่ยอมรับเขตอำนาจศาลโลกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้า นะครับ
ค่ะ
ครับ
หลังจากเราสูญเสียเขาพระวิหารไปก็เราก็ต้องจริงๆการแสดงจุดยืนของเราเนี่ยต้องเป็นแบบทางการ
อืม
ว่าเราไม่ยอมรับเมื่อวานนี้เองครับทางท่านอธิบดีกรมสารสนเทศของกระทรวงการต่างประเทศในฐานะโฆษกกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยก็เป็นตัวแทนของรัฐบาลไทยฝ่ายบริหารที่ออกมาแถลงการอย่างเป็นทางการนะครับว่าทางประเทศไทยเราเองจะไม่ยอมรับเขตอำนาจศาลโลก
อืม
ครับ
ในการพิจารณาในครั้งนี้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันเป็นการที่แทงออกมาเรียบร้อยแล้วว่าไทยไม่ยอมรับ
ค่ะ อืม
ซึ่งเป็นการดีนะครับไม่ไม่เช่นนั้นเนี่ยไทยเราจะเพลี่ยงพล้ำได้ถ้าเราเงียบๆไปเรื่อยๆเขาหมายถึงว่าถ้าเราไม่ยอมพูดอะไรออกมาเนี่ยมันจะเป็นการแสดงให้เห็นว่าเรายอมรับโดยกลายแต่ครั้งนี้เราแสดงออกมาชัดเจนแล้ว
อืม
ต่อไปมันจะทำยังไงต่ออันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญจริงๆเพราะว่าจุดยืนของประเทศไทยเนี่ยจะต้องเราจะต้องไม่อ้ำอึ้งฮะเราจะต้องชัดเจนในเรื่องที่ว่าเราเราจะทำอย่างไรกับการข้อพิพาทตรงนี้ถ้าเขา
อาค่ะ
อืม
จะขึ้นศาลโลกก็จะเป็นคำพิพากษาของศาลโลกเพียงฝั่งเดียว
ครับ
เพราะว่ามันมันควรจะเป็นเรื่องใหม่นะครับจริงๆ ต้องต้องขอย้อนกลับไปนิดนึงศาลโลกเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเป็นเรื่องเก่านะฮะเรื่องที่เคยมีคดีขึ้นศาลโลกแล้วเนี่ย เราก็จำเป็นที่ต้องเข้าไป เข้าไปในศาลโลกด้วยนะครับแต่เผอิญว่าสามปราสาทกับหนึ่งพื้นที่ตรงนี้เป็นเรื่องใหม่เราก็จะต้องตีความให้ได้ว่าเป็นเรื่องใหม่จริงๆเราก็จะ
ค่ะ
อืม
แสดงจุดยืนของเราว่าเราเราต้องไม่ไม่ไม่เข้าแล้วเป็นเรื่องใหม่แล้วก็ต่อไปเราต้องมีการเตรียมความพร้อมถึงเรื่องข้อมูลของเราเพราะว่ากัมพูชาคงไม่หยุดแค่ศาลโลกนะฮะ
อืม ค่ะ
ครับ
กัมพูชาจะต้องเดินหน้าต่อไปเพราะว่าครั้งนี้มันเป็นการที่เขาอยากจะได้ เป้าประสงค์ของเขาเนี่ยมันไม่ใช่แค่การการฟ้องร้องเท่านั้นเองเป้าประสงค์ของเขาคือการเรียกคะแนนนิยมกระแสนิยมของทางผู้นำฝ่ายรัฐบาลของเขาคือคุณมาเนตเนี่ยนายกรัฐมนตรีเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยก็สูญเสียความกระแสชาติกระแสนิยมไปค่อนข้างจะเยอะนะครับภายในเป็น
อืม
ครับ
การเมืองภายในของเขาเขาคงจะต้องเดินหน้าต่อไปจนสุดประตูของเขาอะฮะเพราะฉะนั้นไทยเราเองจำเป็นครับที่จะต้องต้องต้องเตรียมความพร้อมว่าทำไมเราถึงไม่ยอมเราต้องยืนยันในเรื่องเกี่ยวกับตัว
อืม ค่ะ
เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม สี่สิบสี่ ของเรานะฮะ
ค่ะ
ว่าทำไมเหตุผลใดเราถึงจะต้องยืนยันตรงนี้เพราะมันเป็นการประชุมอ่ามันเป็นการข้อตกลงสองฝ่ายเป็นแบบทวิภาคีที่เราตกลงกันตามกันตามฉันทามติของเราทั้งสองฝ่ายและอยู่ภายใต้มาตราสามสิบสามของกฎบัตรของสหประชาชาติที่เราจะต้องสามารถคุยกันได้เราต้องมีคำแถลงการชัดเจนและต้องยืนยันที่ชัดเจนจริงๆเสียงดังๆฮะในเวทีระหว่างประเทศว่าเหตุผลที่เราไม่ยอมรับศาลโลกเพราะตรงนี้
อืม อืม
และต่อไปเราจะต้องใช้ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เพราะว่าเรามีข้อตกลงกันทั้งสองฝ่ายเรียบร้อยแล้วเราต้องการแก้ไขเป็นทวิภาคีเราต้องยืนยันตรงนี้ให้ได้นะครับ
ค่ะ อืม นั่นหมายความว่า เอ่อ สิ่งที่เราจะต้องเตรียม ณ ตอนนี้เนี่ย ก็คือทั้งในแง่ของหลักฐานที่เป็นระบบเพื่อใช้อ้างอิง แล้วก็ชี้แจงต่อเวทีนานาชาติ ใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายระหว่างประเทศ การสื่อสารระหว่างประเทศ ข้อมูลข่าวสารอะไรต่างๆ ทุก ทุกอย่างเนี่ยต้องเก็บไว้เป็นหลักฐานเพื่อที่จะชี้แจงว่าเราไม่ยอมรับ
อืม
ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับเพราะว่าเขาจะ
อืม
ผมถ้าถ้ามองเกมของกัมพูชาเนี่ยจะเห็นชัดเจนว่าเขาจะยกขึ้นไปในเรื่องสมัชในต่อ
อา
สมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น จี เอ ถึงแม้ว่า
ค่ะ
ยู เอ็น จี เอ เนี่ยมันจะเป็นการที่นั่งคุยกันแบบ non binding คือไม่มีข้อผูกมัดเพียงแต่ว่าเขาสามารถที่จะใช้เวทีและพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติทุกปีที่จะมีการประชุมกันเนี่ยเป็นพื้นที่สาดโคลนให้กับประเทศไทยได้เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมความพร้อมว่าถ้าคุณจะมาสาดโคลนเราที่เวทีของสมัชชาสหประชาชาติเราก็มีข้อมูลที่จะลบล้างโคลนตรงนั้นและบอกว่าคนที่ผิดเนี่ยไม่ใช่เราเรายืนยันคำมั่นทั้งสองฝ่ายที่เราให้คำสัญญากันไว้ตั้งแต่ปี
อืม
สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม คุณนั้นคุณเองนั่นแหละที่เป็นคนที่จะมาหักข้อตกลงของสองฝ่ายนี้เราต้องยืนยันตรงนั้นฮะเราต้องต้องต้องเตรียมความพร้อมแล้วก็ถ้าสถานการณ์บานปลายข้อกังวลอีกข้อหนึ่ง
อืม
สถานการณ์บานปลายก็คือว่ามันจะเกิดถ้าสมมติเกิดเหตุปะทะจริงๆซึ่งผมไม่อยากให้เกิดนะครับ
ครับ
ค่ะ
แต่แต่ถ้าเกิดเหตุตรงนั้นจริงๆเนี่ยมันจะเป็นข้ออ้างทันทีของฝ่ายกัมพูชา
อืม
ที่จะยกประเด็นต่างๆขึ้นไปสู่คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น เอส ซี United Nations Security Council ซึ่ง ยู เอ็น เอส ซี ตรงนี้มันจะเป็นส่วนหนึ่งที่มีข้อผูกมัดเรียกว่า binding
ค่ะ
คือถ้าสมมติว่าเข้าไปสู่ตรงนั้นเสร็จปั๊บ เขาก็จะมีการประชุมกันแล้วก็มีการโหวตกันว่ามันจะเป็นอะไรบ้างเพราะฉะนั้นถ้าขึ้นไปถึงตรงนั้นถ้ามีการปะทะกันเราเนี่ยแหละจะเพลี่ยงพล้ำได้
อืม
ต้องต้องระมัดระวังดี
อืม แต่ว่ากว่าจะไปถึงจุดนั้นเนี่ย มันมีขั้นตอนอย่างที่คุณกัณวีร์บอกว่าก็คือ เอ่อ ถ้าเขานำพื้นที่พิพาทเข้าสู่การประชุมสมัชชาใหญ่องค์การสหประชาชาติ ยู เอ็น จี เอ ในขั้นตอนนี้ค่ะ การเคลื่อนไหวแบบนี้ถ้าสมมุติว่ามัน มันมีการเคลื่อนไหวไปจริงๆ มันจะส่งผลต่อไทยยังไง แล้วเราจะหลีกเลี่ยงได้หรือไม่ หรือว่าขั้นตอนมันจะเป็นยังไงคุณกัณวีร์ฉายภาพให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ผมว่าคงหลีกเลี่ยงยากจริงๆเพราะว่าผมเชื่อมั่นครับหลังจาก
อืม
ไอ ซี เจ แล้วทางกัมพูชาก็คงจะต้องยกประเด็นขึ้นไปสู่ ยู เอ็น จี เอ
ครับ
เพราะว่ามันจะต่อเนื่องกันทันทีนะครับสิ่งที่เราต้องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่เราต้องเตรียมความพร้อมก็คือสิ่งที่พูดไปตอนต้นนะฮะว่าข้อมูลหลักฐานต่างๆไม่ว่าจะเป็นถึงแม้เราจะใช้แผนที่คนละระวางของเราหนึ่งต่อห้าหมื่นของเขาหนึ่งต่อสองแสนเราก็ต้องเอา
อืม
ค่ะ
คำมั่นตรงตรงตัว เอ็ม โอ ยู สี่สิบสามนี่แหละ
อืม
ขึ้นมายันกับเขาว่ามันเป็นสิ่งต่างๆที่ตามฉันทามติขององค์การสหประชาชาติให้เราเคารพในเรื่องเกี่ยวกับการสร้างสันติภาพการใช้สันติวิธีในการแก้ไขกรณีข้อพิพาทต่างๆเราต้องยกตรงนั้นออกมานะครับแล้วก็
อืม
ต้องทำให้สอดคล้องกับกรอบกฎหมายระหว่างประเทศในเรื่องเกี่ยวกับกรณีข้อพิพาทต่างๆด้วยเพราะ
อืม
ครับ
ฉะนั้นกรมสนธิสัญญาของกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยต้องทำงานหนักขึ้นคือผมผมเชื่อมั่นครับว่าพี่น้องกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยมีข้อมูลเรียบร้อยแล้ว
อืม ครับ
อืม
สมชเองสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติเองกระทรวงกลาโหมเองเนี่ยข้อมูลมีทั้งหมดแล้วเอามาวางกันฮะเอามาเป็นเป็น overlap กันไม่ว่าจะเป็นเจ้ากรมแผนที่ทหารด้วยเอาข้อมูลทุกอย่างมาวางกันมาวางเลเป็นสร้าง
ค่ะ
layer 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 แล้วก็มาดูครับว่าเหตุผลของไทยเราที่เราจะยึดมั่นต่อ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และรวมถึง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ด้วยนะฮะ
ครับ
ว่าเราใช้เหตุผลตรงนี้เพราะอะไร แล้วทำไมเราถึงจะต้องยืนยันจุดยืนตรงนี้ เพราะมันต้องต้องเป็นการแก้ไขปัญหาของทวิภาคี มันเป็นเขตแดนของสองประเทศ ถ้าจะให้คนที่สามเข้ามามีอำนาจในการพิจารณาว่าอันไหนใครเป็นคนคนไหนคนถูกคนไหนคนผิดผมว่าก็คงไม่ใช่ เพราะว่ามันเป็นข้อตกลงของเราในการที่จะใช้การในในความตกลงสองฝ่าย เพราะฉะนั้นเราต้องยืนยันจุดนี้ให้ให้ให้มั่นคงครับและใช้กรอบกฎหมายระหว่างประเทศกฎหมายภายในประเทศและรวมถึงกฎหมายของเขาด้วย เราต้องตีให้ได้นะฮะ
อืม
อืมครับ
ค่ะ ค่ะ เอ๊ะ ถ้า ถ้า ถ้าให้คุณกัณวีร์นะคะ มอง มองแนวโน้ม จริงๆแล้วทาง ทางกัมพูชาเขาก็ไม่ได้มีท่าทีที่จะผลักดันเรื่องนี้ไปถึง ไปถึงจุด จุดที่ถึง ยู เอ็น จี เอ ใช่ไหมคะ หรือว่ายังไงอะคะ หรือว่าจะหยุดแค่ศาลโลกอะ
เขาคงผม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 เชื่อนะผมในในการวิเคราะห์ของผมนะครับ
อืม
ผมว่า
อ่า
ไอ ไอ ซี เจ เนี่ยเขาทราบดีครับว่ายังไงก็ตามไทยเราเนี่ยไม่ยอมรับอยู่แล้วเขตอำนาจของศาลโลกหรือศาลยุติธรรมระหว่างประเทศเนี่ยเราไม่เอา
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่เราไม่เอาเนี่ย
อ่า เขาก็ต้องไปหาช่องทางอื่นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แล้วเขา เขาต้องหาช่องทางเดินหน้าต่อไปเ
อืม
อื
ขาคงเขาคงไม่หยุดเพียงแค่นี้
ม
เพราะว่าการทำงานของเขาเป็นการทำงานในเชิงที่ว่าต้องการเห็นผลเป้าประสงค์ของเขาเขาต้องการให้เห็นนะฮะว่าผลของเขาเนี่ยมัน
ครับ
อืม
คืออะไร
อืม
อืม ครับ
ค่ะ
และล่าสุดครับมีการปิดประชุม JBC เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาแล้ว
อืม
หลายฝ่ายพูดตรงกันครับว่าเป็นไปอย่างราบรื่นและฉันมิตร อันนี้จะทำให้ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาเราลดความตึงเครียดได้บ้างหรือเปล่าครับท่านกัณวีร์
ผมการคำว่าฉันมิตรเนี่ยคือการประชุมแล้วไม่ทะเลาะกัน
โอ้ครับ
คือ ไม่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 ได้ใส่กันในในคำพูดืที่รุนแรงนะครับ
อ ม
ค่ะ
อืม
แต่ว่าความความประสงค์ของเรากับความประสงค์ของเขาเนี่ยมันมันไม่ได้ตอบไม่ถูกตอบรับจากผลผลลัพธ์ของการประชุม เพราะฉะนั้นมันเป็นแค่การเจอกันแล้วก็ทักทายกันพูดคุยกันเพียงเท่านั้น
ครับ
ค่ะ
ยังยังยังอาจอาจจะแบบไม่ไม่ไม่ทะเลาะกันรุนแรงในการประชุมนะครับ แต่ว่า
อืม
ถ้าดูในในในแง่มุมว่าผลลัพธ์ของมันเนี่ยฝ่ายไหนได้อะไรเนี่ยผมว่าไม่ได้ทั้งสองฝ่าย เพราะว่าสิ่งที่
อืม
อืม
ต้องการมันไม่มีการพูดคุยไม่มีการถกแถลงกัน มันก็เลยกลายเป็นการประชุมมาพบกันเฉยๆเท่านั้นมันไม่มีผลลัพธ์อะไรออกมาที่เป็นที่สามารถที่เป็นจับต้องได้นะฮะที่ที่ที่แก้ไขปัญหาได้
อืม ค่ะ
มันต้องคราวนี้แหละไอ้จุดต่อไปเนี้ยที่เราจะเดินหน้าต่อไปจะทำอย่างไรโรดแมปของประเทศไทยเราต้องการเห็นนะฮะ
อืม
เราเราต้องมองในฝั่งประเทศไทยว่าโรดแมปของเราเนี่ยมีมีอะไรบ้างกับการที่จะใช้เหตุผลในการไม่ขึ้นศาลโลกศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ แล้วถ้าหากการเกิดเขาผลักดันไปจริงๆถึง
ค่ะ
ยู เอ็น จี เอ และรวมถึงทาง ยู เอ็น เอส ซี เนี่ยถ้ามันเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้น เราต้องเตรียมความพร้อมตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปนะครับ เราไม่สามารถหยุดนิ่งได้อีกแล้วนะฮะครับ
อืม อืม
อืม
ค่ะ อ่ะ ท้ายที่สุดคุณกัณวีร์มองว่ามีประเด็นอะไรสำคัญสำคัญที่เราจะต้องจับตามองหลังจากนี้ไหมคะ
ครับ
ก็สถานการณ์ชายแดนเป็นสถานการณ์ที่ละเอียดอ่อนนะครับ มีหลาย ๆเรื่อง
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่
ค่ะ
ก็ก็คือตอนนี้ผลกระทบมันเกิดขึ้นกับคนที่อยู่ในบริเวณทั้งสองฝั่งทั้งฝั่งไทยและฝั่งกัมพูชานะฮะ
อืม
ก็ก็อยากจะให้ทุกคนค่อยค่อยๆคิดพิจารณาให้ดีครับ สงครามคงไม่เป็นการแก้ไขปัญหาแบบยั่งยืน ไม่เคยมีสันติภาพใดเกิดขึ้นโดยไปด้วยไปปากกระบอกปืน เพราะฉะนั้นเนี่ยการแก้ไขปัญหาสิ่งเดียวที่ต้องใช้คือตอนนี้มันเป็นการเมืองระหว่างประเทศแล้ว
ครับ
ค่ะ
อืม
เราต้องใช้กลไกทางด้านการเมืองระหว่างประเทศกลไกของเวทีระหว่างประเทศในการแก้ไขปัญหา
อา
ดึงทั้งหมดครับองคาพยพทั้งหมดในกรอบการตกลง หรือว่ากรอบอื่นๆนะครับอย่าง เอ ซี ดี ผมพูดเสมอ
อืม
ที่มันมีเกี่ยวความเกี่ยวข้องของกัมพูชาไทยและรวมถึง
ค่ะ
ประเทศที่อยู่ในเอเชียแปซิฟิกเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้กรอบต่างๆเหล่านี้เอามามามาพูดคุยกันบ้าง
อืม
ครับ
กรอบบิมสแท็กอย่างเงี้ยในการร่วมมือความร่วมมือเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาต่างๆ เราก็ต้องสามารถดึงเข้ามาใช้ได้บ้าง
อืม
เราต้องมองนอกออกนอกกรอบที่เรามีอยู่ปัจจุบันนี้เรามองแต่กรอบของเราเรื่องทวิภาคี
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น J เจ
อืม
บี ซี เจซี
ครับ
บี พี เค ซี
อืม
อืม
อาร์ ดี ซี ต่างๆนานาเนี่ยมีหลายหลาย บี ซี มากเลย จี บี ซีอีก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราควรจะมองข้ามช็อตตรงนี้ออกไปได้แล้ว เรามองออกไปถึงเอ้ยใบในโลกใบนี้มันมีกรอบความร่วมมืออะไรที่เราสามารถใช้เพื่อจะมีการพูดจาสนทนาและเจรจาเพื่อทำและเพื่อเพื่อให้มาสู่ถึงจุดจุดที่เราสามารถตกลงกันได้ว่าเออมันควรจะแก้ไขปัญหาอะไรบ้างผมผมอยากจะเห็นตรงนั้นนะฮะว่าเรามองนอกกรอบเราอย่ามามองตามกรอบและเราเราตามสถานการณ์หมายถึงเราหมายถึงประเทศไทย
อืม อืม อืม
ฝ่ายบริหารไทยเนี่ยเราตามสถานการณ์ตลอดเวลามีสถานการณ์เราค่อยคิดว่าจะจะใช้กลไกอะไรในการตอบโต้แทนที่ตอนนี้เป็นเวลาที่เราต้องคิดต่อเราต้องสร้าง scenario เกิดขึ้นเกิดขึ้นคือฉากทัศน์ต่างๆว่ามันมีฉากทัศน์หนึ่ง
อืม ค่ะ
สอง สามถึงสิบเนี่ยถ้าเกิดฉากทัศน์ที่หนึ่งเราจะต้องมีการกระทำ activity ของเราคืออะไรบ้างไล่มาเรื่อยๆครับในการสร้างฉากทัศน์ต่างๆแล้วก็เอากลไกต่างๆเข้าไปเกี่ยวข้องแล้วตัวเราเข้าไปอยู่ตรงนั้นว่าสุดท้ายมันจะต้องเสิร์ฟเอ่อต้องต้องเอ่อต้องทำให้ผลประโยชน์ของประเทศชาติเนี่ยได้รับการตอบสนองที่สูงที่สุดอันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่ผมเนี่ยอยากจะฝากไว้ให้กับฝ่าย
อืม
อืม
รัฐบาลผ่านทาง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 รายการนะครับว่า
ค่ะ
ครับ
ควรให้เร็วและควรจะคิดให้ครอบคลุมจริงๆเพราะว่าถ้าคิดเร็วและครอบคลุมเนี่ยมันจะช่วยรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนในพื้นที่ไม่ว่าเขาจะเป็นอยู่ฝั่งไทยหรือฝั่งกัมพูชาได้ครับ
อืม
ครับผมเอาละครับ วันนี้ขอบพระคุณท่านกัณวีร์เป็นอย่างสูงเลยนะครับ
ค่ะขอบพระคุณมากนะคะ
ครับ
คุณกัณวีร์คะ
ครับ
ขอบพระคุณมากๆครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ